สวัสดีครับผมสำหรับ วันนี้ก็จะมาพามาดู เว็บ Bitkub นะครับผมที่ผมลงไปก็มีเพื่อนในเฟซถามกันมาเยอะมากว่าเล่นกันยังไงทำยังไงบ้าง ผมก็ ไม่ใช่มืออาชีพนะครับผมผมเป็นมือใหม่มือใหม่จริงๆครับเพิ่งเล่นมาได้ไม่ถึงเดือนนะครับผม ก็เล่นไป นิดๆหน่อยๆตามกระแสจะเรียกว่าตามกระแสไหมก็ตามกระแสนิดนึงครับผมเพราะว่าราคา BTC ตอนนี้กระโดดขึ้นมาที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับผมวันนี้ราคาขึ้นแบบพรวดพราดมากๆ จากเมื่อเช้าที่ผมเห็น ขึ้นมาจากหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับผมผมก็ได้ซื้อไปในช่วงนั้นพอดีแล้วก็มาขายที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผม ก็เดี๋ยวมีประวัติให้ดูนะครับผมว่าวันนี้ผม ซื้อไปที่ สี่ร้อย บาทได้มา กำไรมาที่ เจ็ด บาทนะครับผมก็ซื้อตอนเช้าขายตอนเย็นนะครับผม ก็โอเคครับผมตอนนี้ที่ ดูแล้วเพื่อนถามมาว่าอยากเล่นแต่ตอนนี้สมัครสมาชิกใหม่ยังไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเหมือนเว็บเขาเพิ่งปรับปรุงไปแล้วเพิ่งกลับมาเปิดนะครับผม ก็เขาปิดไปชั่วคราวนะครับผมก็ถ้าใครที่ หลงเข้ามาดูแล้วสมัครได้ ก็บอกผมด้วยนะครับผมคอมเมนต์ใต้ข้างล่างบอกกันด้วย ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ข้างล่างนะครับผมก็ใช้ที่อีเมลแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็ไปเช็คที่อีเมลนะครับผม ก็ไปยืนยันอีเมลก่อนแล้วก็สามารถเข้าไปได้เลย โอเคครับผม ก็เริ่มเข้ามาที่ ล็อกอินแล้วนะครับผมการล็อกอินแล้วจะมีรหัสอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเป็นรหัสของ สอง ทู เอฟ เอ นะครับผมผมก็คือไม่รู้ว่าคือตัวอะไรแต่มันเป็นโค้ดโค้ดเลขหกหลักนะครับผมเหมือนยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งว่าเป็นเราจริงๆที่เข้ามาใช้นะครับผม โค้ดตัวนี้ก็จะเป็นแอป ของในมือถือนะครับผมผมก็จะดูในมือถือเลยก็เดี๋ยวจะมีเข้าไปเขาจะให้มีให้ยืนยันตัวตนด้วยการยิง คิว อาร์ code แล้วก็โหลดแอปมาแล้วเราก็ยิง คิว อาร์ code นะครับผม แล้วก็จะมีรหัสรหัสตรงนี้จะเปลี่ยนไปตลอดนะครับผมเราล็อกอินทุกครั้ง ก็ต้องใส่รหัสหกหลักนี้ แต่ถ้าใครเล่นผ่านมือถือนะครับผมก็ ใครตั้งรหัสพินก็ ใส่แค่รหัสพินนะครับผมก็จะใส่เลขตัวนี้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้าใครเล่นผ่านเว็บ ผ่านคอมก็ ต้องพิมพ์รหัสนี้ทุกครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รหัสเข้าไปก่อนครับผม ก็โอเคครับผมหลังจากใส่รหัสเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็หน้าตา ในการซื้อตลาดซื้อขายนะครับผมหน้าตาตลาดซื้อขายจะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็มีช่องในการซื้อช่องในการขาย ก็ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมสำหรับใครก็ถาม อาจจะเข้ามาเห็นแล้วแบบอู้อะไรตัวเลขมากมายดูแล้วเล่นไม่เป็น ไม่เป็นไรครับผมก็เล่นเหมือนกันกับผมดีกว่า <laughs> เล่นกันแบบง่ายๆครับผมก็มาดูตรงนี้นะครับผมอันนี้คือราคาสูงสุดในของวันนี้นะครับผม ราคาสูงสุดคือ หนึ่ง ตอนนี้เป็นของ BTC นะครับผมก็คือ หนึ่งล้านสองแสน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับผม ส่วนตัวนี้คือราคาล่าสุดนะครับผมคือ หนึ่งล้านสองหมื่นสองแสนเจ็ดพัน บาท ก็ประมาณนี้นะครับผมราคาตัวนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมเปลี่ยนแทบทุกๆวินาทีเลยก็ได้นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่สี่สิบเจ็ดบาทนะครับผม สี่สิบเจ็ดบาทแล้วใส่ถ้าเราซื้อตอนนี้ก็คือจะได้ที่ สามพันสามร้อยสิบ นะครับผม สังเกตว่า ถ้าเลขตัวนี้เปลี่ยนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนครับผม ถ้าเลขราคาขึ้น BTC เราก็ยิ่งได้น้อยแต่ถ้าราคา BTC ลง เราก็จะได้ BTC เยอะขึ้น เพราะว่าราคา BTC ลงอย่างที่ผมบอกครับเมื่อเช้า BTC ผมซื้ออยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท แต่พอมาตกเย็น หนึ่งล้านสองแสน ตัวนี้แน่นอนว่าเราขายได้เงินเยอะแน่นอนครับผม ปกติผมจะซื้อวัน ซื้อครั้งละหนึ่งเป็นหลักร้อยนะครับผม ผมจะซื้อเป็นหลักสิบก็ได้ซื้อขั้นต่ำสิบบาทนะครับผมแต่ผมจะซื้อครั้งละหนึ่งร้อยมันจะดูง่ายมากสมมุติว่าตอนนี้เราซื้อที่หนึ่งร้อย ขายได้มาที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมแล้วเรามากดหน้าขายตรงนี้ครับ สมมติว่าเรามีอยู่ เนี่ยเราก็ นี่คือราคาตอนนี้ สังเกตนะครับผมถ้าใครเล่นราคาซื้อราคาขายตรงนี้จะต่างกัน ประมาณ สองพัน สามพัน นะครับผม แล้วแต่สกุลเงินนะครับผมแล้วแต่สกุลเงินของ แต่ละตัวราคาอาจจะแตกต่างกันไม่มาก ถ้า BTC ลงสมมติไม่ใช่ดิถ้าสมมติ BTC ขึ้นนะครับผม หนึ่งล้านสามแสน เราจะได้ เงินตรงนี้ขึ้นมาเยอะมาก ทำไมผมซื้อทีละร้อยนั่นนะครับ ผมสังเกตตรงนี้ครับผมสมมุติว่าเราซื้อหนึ่งร้อยเราได้มาเท่านี้เราสังเกตตรงนี้ครับ ถ้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบบาทคือเราขายได้กำไรแล้วสิบบาทนะครับผมผมซื้อมาผมซื้อมาทิ้งไว้ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วแบบซื้อมาปุ๊บขายปั๊บไม่ใช่แบบนั้นนะครับผม ตัวนี้ในการซื้อขายแต่ละครั้งนะครับผมทั้งซื้อและขายจะมี ค่าธรรมเนียมนะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในการซื้อขาย อ้าวผมลืมบอกไปเลยเมื่อกี้ เข้ามาแล้วสมัครยืนยันตัวตนอีเมล แล้วต้องมายืนยันเป็นระดับอัปเกรดด้วยนะครับผมต้องเป็นระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมถึงจะซื้อขายได้ไม่ใช่เข้ามาแล้วซื้อขายได้นะครับผม ต้องมายืนยันตัวตนก่อนนะครับผม การยืนยันตัวตนมีการยืนยันบัญชีนะครับผมแล้วก็รหัสหกหลักเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเขาจะมีให้การยิงแอปนะครับผม เป็นรหัสตัวตนยืนยันตัวตนว่าเป็นของเราทุกครั้งที่เราเข้าเข้าซื้อซื้อจ่ายเองนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเงินในกระเป๋าผมนะครับ ก็ถ้าติ๊กตรงนี้นะครับผมถ้าใครเล่นผ่านเว็บก็ติ๊กตรงนี้ก็จะมี ก็จะตัดออกเลยครับพวกตัวนี้คือสกุลเงินที่เยอะมากแต่ผมไม่ได้ซื้อไว้ ผมจะซื้อไว้ก็มีแค่ตรงนี้ มีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้นะครับผมส่วนตัวนี้เป็นเงินไทย ก็เงินไทยในการฝากเข้ามานะครับผมก็กดฝากตรงนี้ได้เลย อ่ะถ้าก่อนหน้านี้นะครับผมมันจะมีช่องให้ เขียนให้ระบุจำนวนเงินนะครับผม ก็จะระบุจำนวนเงินว่าเราจะเติมเท่าไหร่เราก็เมื่อกี้ผมใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับผมแต่ผมไม่ได้เติมเข้าไป ก็ยิง คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับผมสามารถสแกน คิว อาร์ code จ่ายได้เลย เงินเข้าแทบ ทันทีนะครับผมไม่เกินห้านาทีด้วยซ้ำนะครับผมก็ที่ที่ผมเติมมา ผมเติมใส่ไว้ก็ห้าร้อย อ่า สมมุติ อ่าอย่างผมขุดของตัวอื่นอยู่นะครับผมมีผมขุด แอล ที ซี อยู่นะครับผมผมก็โอนเข้ามาทุกวัน วันที่ละ หนึ่งหมื่น นะครับผม ก็ผมได้ไปแล้วที่ สี่แสน กว่านะครับผมผมก็ขายไปในช่วงนั้น ก็ได้มา ประมาณ ยี่สิบ บาทได้นะครับผมที่ สี่แสน แอล ที ซี นะครับผมตอนนั้นก็ราคาตกหน่อย ในการ จะเอาเงินสกุลเงินอื่นสมมุติว่าผมเล่นหลายที่นะครับผม ผมจะฝากเงินเข้าต้องฝากจากตรงนี้นะครับผมต้องเอากระเป๋าที่อยู่กระเป๋าตรงนี้นะครับผมในการกด ฝากนะครับผม ในการ copy ไปนะครับผม ต้องเช็คทุกครั้งต้องเช็คให้ละเอียดนะครับผมเพราะว่าของผมก๊อปตัวนี้ไปแล้วเต็มๆแล้วชื่อกระเป๋าผมมันเปลี่ยนเองผมต้องก๊อปทีละครึ่งนะครับผม อันนี้ต้องสังเกตดีๆไม่งั้นเงินเข้ากระเป๋าคนอื่นไม่เข้ากระเป๋าเรานะครับผม ก็มีแค่นี้ครับผมก็ง่ายๆซื้อขาย สำหรับผมไม่มี <laughs> ก็ไม่มีอะไร อย่างตัวนี้ผมมีซื้อของ โอ เอ็ม จี ไว้ ก็ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมตอนนั้นผมซื้อมาราคาก็ขาลงเลย ผมซื้อที่ขาลง แล้วรอไปขายที่ขาขึ้นนะครับผม ถ้าเกินหนึ่งร้อย หนึ่งบาทเมื่อไหร่คือขาย ได้กำไรเล็กๆน้อยๆผมก็เอาแค่นั้นนะครับผม แต่ตัวนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผม ราคาอาจจะดิ่งลงแบบ ดิ่งลงเลย แล้วไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นอีกเมื่อไหร่นะครับผม ก็ อย่างที่บอกครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับผม ควรศึกษาควรดูก่อนว่าค่าเงินแต่ละตัวมีขึ้นมีลง อยู่ที่กี่บาท มันก็เป็นความเสี่ยงระดับหนึ่งนะครับผม อย่างตัวนี้ผมก็ซื้อมาที่สามร้อยนะครับผม ก็ตอนนี้ขาดทุนไปที่สองบาทนะครับ สองบาทได้หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับผม ก็ตามกราฟนี้เลยครับผม ราคามีขึ้นมีลง ช่วงนี้อยู่ที่ขาลงนะครับผม อาจจะมีเด้งขึ้นหรืออาจจะลงไปเลย แล้วอาจจะเดือนสองเดือนถึงจะกลับได้ กลับขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ต้องระวังกันด้วย ต้องดูให้ชัวร์นะครับผมว่าซื้อขายอาจจะ ต้องได้เก็บดองไว้เป็นเดือนหรืออาจเป็นปีเลยก็ได้ อาจจะได้ทุนคืน ก็โอเคครับผม ส่วนใหญ่ก็มีแค่นี้ที่ผมเล่นนะครับผม ที่ผมเล่นมีแค่นี้ ในการซื้อขายผม เล่นแค่ตรงนี้ สมมติว่าวันนี้เดี๋ยวผมให้ดูประวัติ เมื่อเช้านะครับผมที่ผมซื้อขายของ BTC ไป นี่นะครับผมก็เมื่อเช้าที่ผมซื้อไปนี่นะครับวันที่หกผมซื้อไปตอนที่แปดโมงนะครับผมซื้อไปที่สี่ร้อย ได้มาที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับผม สามหมื่นสี่พัน BTC ผมขายไปตอนเย็นประมาณบ่ายสามสิบแปดนะครับผมก็ได้กำไรมาที่ สี่ร้อยเจ็ดบาทจุดเจ็ดสามนะครับผม ผมซื้อตอนที่ราคา BTC อยู่ที่หนึ่ง BTC นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน หกหมื่นแปดพัน บาท แล้วผมมาขายตอนที่ ราคาขึ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เลยได้กำไรมาที่เจ็ดบาทนะครับผม ก็ BTC ช่วงนี้ขึ้น ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับผม ใครซื้อก็ ควรศึกษาดูก่อนนะครับผม ดูว่าราคาขึ้นลงอยู่ในช่วงไหนก็มีความเสี่ยงนะครับผม แต่ถ้าซื้อเก็บไว้นานๆตอนช่วงลงสุดๆนะครับผม เคยลงสุดๆที่ผมซื้อไปวันที่สามนะครับผม วันที่สามผมซื้อที่หนึ่งร้อยบาท ตอนเก้าโมงนะครับผม แต่ผมก็ขายในวันที่สามเหมือนกันตอนบ่ายโมงได้กำไรมาที่สองบาทนะครับผม แต่ถ้ามาขายในตอนนี้โอ้โห กำไรเกินสิบบาทแน่นอน เพราะว่าราคาขึ้นไปถึงล้านสองแล้ว ก็ควรดูดีๆนะครับผม หลักๆก็มีประมาณนี้ครับผมที่ผมในการซื้อขาย มีแค่นี้ แค่สองตัวนี้ครับผม แต่ควรดูดีๆนะครับผม ตรงนี้ราคาซื้ออยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน แต่ราคาขาย จะต่างกันครับผม หนึ่งล้านหนึ่งแสน มันจะต่างกันอยู่ประมาณที่ สองสามพัน นะครับผมสำหรับ BTC แต่ตัวอื่นอาจจะเป็นสตังค์นะครับผม หรืออาจจะใกล้เคียงกันเลย หรืออาจจะราคาซื้อขายเท่ากัน ก็ควรดูดีๆนะครับผม สมมุติผมซื้อที่ หนึ่งร้อย นะครับผม ตอนนี้ได้ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แล้วมาขาย นี่ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปดแปด นะครับผม ราคาตรงนี้มันจะเปลี่ยนอยู่ตลอดครับผม เปลี่ยนแทบทุกวินาทีนะครับผม ก็ถ้าใครแบบใจจุดใจจ่อแบบ เจ้าบาทเดียวก็ อาจจะนั่งเล็งกันนานหน่อย แต่สำหรับผมนะครับ ปล่อยทิ้งเลย ซื้อมาลงทุนแบบไม่เยอะ เราแค่หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยครับผม ปล่อยทิ้งไว้เลย ซื้อตอนเช้าขายตอนเย็น ซื้อตอนเย็นขายตอนเช้าแบบนี้ครับผม ถ้าราคาขึ้นราคาลง ถ้าราคาขึ้นเราค่อยขาย แต่ถ้าราคาลงเราค่อยเก็บไว้ เก็บไว้ไปเรื่อยๆครับผม ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครกินแบบอยากกินกำไรแบบเยอะๆก็อาจจะเก็บไว้ยาวๆ แต่ก็มีความเสี่ยงที่ราคาจะตกลงเหมือนกัน อยู่ที่ทำตามที่ความพึงพอใจของเรานะครับ ว่าเราอยากได้กำไรที่เท่าไหร่ ส่วนของผม ที่สองบาทสามบาทผมก็ซื้อขายแล้ว เพราะผมไม่อยากเสี่ยงเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็หมดแล้วสำหรับในการ ซื้อขาย Bitkub ก็เดี๋ยว ผมมีการขุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัดเป็นคลิปใหม่ให้แล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวแล้ว ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้า ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้บ๊ายบายครับ